อ้าวสวัสดีนะคะสำหรับเรียนชั้นป .สี่ ต่อวันนี้การลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งที่มีการกระจายนะคะ เมื่อวานเราเรียนลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายเอาเราไปทบทวนกันก่อนนะคะ อ้าวเหมือนกับข้อนี้ พิจารณาหาผลลบของ แปดจุดสี่ห้าสี่หกห้า ลบด้วย หนึ่งจุดสองสาม หนึ่งจุดสองสามหนึ่ง นะคะอ่า แปดจุดสี่หกห้า ลบด้วย หนึ่งจุดสองสามหนึ่ง วางจุดให้ตรงกัน วางหลักให้ตรงกัน หลักส่วนร้อยอยู่ตรงหลักส่วนร้อย อ่ะหลักส่วนร้อย หลักส่วนสิบ เอ่อ หลักส่วนพัน หลักส่วนร้อย หลักส่วนสิบ หลักหน่วยใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เอามาลบ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ หกลบออกเสียสามก็เหลือสาม สี่ลบสองก็เหลือสอง จุดอยู่ที่เดิมแปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดจุดสองสามสี่ สำหรับข้อนี้ เอาสำหรับวันนี้การลบที่มีการกระจายดูนะคะ ศูนย์จุดห้าสาม วางให้ตรงหลัก หลักหน่วย จุด หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย เอาลบ ก็คือเหมือนกับลบปกติเลยค่ะ สาม มีอยู่สาม เอาออกแปดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เราก็ไปยืม ไปยืมห้า เหลือสี่เป็นสิบสาม สิบสาม ลบออกเสียแปดก็เหลือห้า สี่ลบหนึ่งเหลือสามจุดอ่า ศูนย์ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ศูนย์จุดสามห้า สำหรับข้อนี้นะคะ เอาดูข้อถัดไป อ่า สองจุด แปดห้าสี่ หลักหน่วย หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย แล้วก็หลักส่วนพันอ่ะลบ สี่ลบเก้าไม่ได้ ไม่ได้ทำไงไปยืมห้า เหลือสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเก้าเหลือห้า สี่ลบสี่เหลือศูนย์ แปดลบสองเหลือหก จุดอยู่ที่เดิม สองลบด้วยหนึ่งก็เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบคือ หนึ่งจุดหกศูนย์ห้า สำหรับข้อนี้ เอาดูตัวอย่างข้อถัดไป อ่ะ หกสิบแปดจุด หนึ่งสองหก ลบด้วย หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขห้า หก หลักส่วนสิบ แปด หลักส่วนร้อย เก้า คือหลักส่วนพันอ่ะหกลบเก้าไม่ได้ไปยืม สองเหลือหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกลบเก้าเหลือเจ็ด หนึ่งลบแปดก็ไม่ได้อีกไปยืมหนึ่งเหลือศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม ศูนย์ลบด้วยหกลบไม่ได้อีกไปยืมสิบเอาไปยืมแปด เหลือเจ็ดเป็นสิบ สิบลบหกเหลือสี่จุดอยู่ที่เดิม เจ็ดลบห้าเหลือสอง หกลบด้วยสองก็เหลือสี่ สำหรับข้อนี้คือ สี่สิบสองจุดสี่สามเจ็ด เอาดูตัวอย่างข้อถัดไป อ้าวหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดห้าเจ็ดอ้าวคราวนี้ไม่ตรงกันอ่ะ ตัวสี่เลขแรกตัวสี่คือหลักอะไรคะหลักสิบก็คือวางลงหลักสิบ ตัวเจ็ดหลักหน่วยลงหลักหน่วยจุดอยู่ที่เดิมเอาตรงกันแล้วเห็นไหมหลักส่วนสิบคือเลขสองหลักส่วนร้อยคือเลขสามหลักส่วนพันคือเลขเก้ามาลบ เอาคราวนี้บอกแล้วถ้าไม่มีก็เติมศูนย์ให้มันอ่ะ ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ไม่ได้ทำไงไปยืมเจ็ดเหลือหกเป็นสิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่งหกลบด้วยสามเหลือสามห้าลบสองเหลือสามจุดอยู่ที่เดิมเจ็ดลบเอาแปดลบด้วยเจ็ดเหลือหนึ่งสองลบสี่ก็ไม่ได้เป็นศูนย์เป็นสิบสอง สิบสองลบสี่ก็เหลือแปดเพราะฉะนั้นข้อนี้คือ แปดสิบเอ็ดจุดสามสามหนึ่ง สำหรับข้อต่อไปเอาดู อ่า เจ็ดร้อยสามสิบสอง จุด ศูนย์ศูนย์ ห้า ลบด้วย สี่ร้อยเอ็ดจุด ศูนย์แปดเก้า อ่า เก้า ห้าลบเก้าไม่ได้ไปยืมศูนย์มีให้ยืมไหมไม่มีไม่มีก็ไปข้างหน้าอีกไปยืมศูนย์มีให้มีไปยืมสองเอามีเหลือหนึ่งมาเป็นสิบมีสิบแต่ศูนย์ยืมไปอีกก็เหลือเก้าเป็นสิบอ่ะ สิบพอสิบห้ายืมไปอีกก็เหลือเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าลบเก้าเหลือหก เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เก้าลบศูนย์เหลือเก้าจุดอยู่ที่เดิมหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ สามลบศูนย์เหลือสาม เจ็ดลบได้สี่ก็เหลือสามคำตอบข้อนี้คือ สามร้อยสามสิบจุดแปดหนึ่งหก อ่ะสำหรับต่อต่อไปสรุปนะคะว่าสรุปเป็นยังไงอ่ะการลบทศนิยมที่มีการกระจายใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับโดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมือมารวมกับตัวตั้งหลักนั้นก่อนแล้วจึงหาผลลบนะคะสรุปก็คือ วางให้ตรงหลักแล้วก็ไปหาตัวหลักก่อนหน้านะคะอ่ะสำหรับวันนี้ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสี่นะคะทำเสร็จแล้วส่งในโน้ตเหมือนเดิมอ่ะสำหรับวันนี้ครูจบเพียงขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ